นายกเทศมนตรีนครแม่สอดต้อนรับคณะศึกษาดูงานจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดลำพูน ผู้ว่าราชการจังหวัดตากลงพื้นที่ตรวจท่าเรือและคลังสินค้าชายแดน วางมาตรการเข้มกวดขันสิ่งผิดกฎหมายรับวันหยุดยาวเทศกาลปีใหม่ กะเหรี่ยง DKBA ฉลองครบรอบการตั้งกองทัพครบรอบ 21 ปี ในปีนี้มีพลตรีณเขามวยเข้าร่วมงาน สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่าน ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การรายงานข่าว ผ่านทางเคเบิลทีวีท้องถิ่นเพื่อการศึกษา เทศบาลนครแม่สอดกับดิฉัน นางสาววรภาพลุตัน เป็นผู้รายงานค่ะ ผู้ว่าราชการจังหวัดตากจัดการประชุม วางจุดเด่นการท่องเที่ยว และแผนการป้องกันไฟป่า และแก้ปัญหาหมอกควันไฟป่าจังหวัดตากค่ะ ที่ห้องประชุมสำนักงานเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษตากชั้น 2 อำเภอแม่สอดจังหวัดตาก นายสมชัยหัตถยตันติ ผู้ว่าราชการจังหวัดตาก เป็นประธานการจัดการประชุมวางแผนการป้องกันไฟป่า และแก้ปัญหาหมอกควันไฟป่าจังหวัดตาก ทั้งนี้ในส่วนของการป้องกันไฟป่า และแก้ปัญหาหมอกควันไฟป่าจังหวัดตาก ผู้ว่าราชการจังหวัดตากเปิดเผยว่า สถานการณ์ในปีที่ผ่านมาจังหวัดตากยังคงประสบปัญหาหมอกควันที่เกิดจากไฟป่า และการเผาวัชพืช วัสดุเหลือใช้จากการเกษตรครอบคลุมไปทั่วจังหวัด การตรวจพบจุดความร้อนฮอตสปอตยังมีเป็นจำนวนมาก โดยอำเภอที่มีจุดความร้อนสะสม 3 อันดับแรกคือ อำเภออุ้มผาง อำเภอท่าสองยาง และอำเภอแม่ระมาด โดยในแต่ละปีมีพื้นที่ป่าถูกเผาไหม้ 2,291,099 ไร่ ตรวจวัดค่าฝุ่นละอองในอากาศมีปริมาณสูง ซึ่งส่งผลกระทบและเป็นอันตรายต่อสุขภาพ ความเป็นอยู่ของประชาชน ในปีนี้จังหวัดตากมีแนวโน้มที่จะประสบปัญหาไฟป่าและหมอกควันเหมือนทุกปีที่ผ่านมา และอาจมีความรุนแรงเพิ่มขึ้น สาเหตุหลักเกิดจากการกระทำของมนุษย์ที่ไปจุดไฟเผาป่าและเผาวัชพืช เศษวัสดุเหลือใช้ใกล้พื้นที่ป่า เพื่อเตรียมพื้นที่เพาะปลูก โดยไม่ระมัดระวังและควบคุม คณะอนุกรรมการป้องกันและปราบปรามการตัดไม้ทำลายป่าจังหวัดตาก จึงได้พิจารณากำหนดช่วงเวลาวิกฤตหมอกควัน ห้ามเผาเด็ดขาดในทุกพื้นที่ ผู้ว่าราชการจังหวัดตากกล่าวอีกว่า เพื่อลดการเกิดไฟป่าและหมอกควันอย่างเป็นรูปธรรม จังหวัดตากจึงขอความร่วมมือหน่วยงานต่างๆและประชาชน ห้ามเผาเด็ดขาดในระยะเวลา 60 วัน ช่วงระหว่างวันที่ 14 กุมภาพันธ์ 2559 ถึงวันที่ 13 เมษายน 2559 ผู้ใดฝ่าฝืนจุดไฟเผาป่า หรือเผาในที่โล่งพื้นที่ต่างๆ อาจมีความผิดตามกฎหมาย และหากพบเห็นไฟป่า หรือไฟไหม้ในที่โล่งพื้นที่ต่างๆ ขอให้ช่วยดับ และหากไม่สามารถดำเนินการได้ ให้แจ้งหน่วยงานควบคุมไฟป่า หรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่ หรือสายด่วน 1784 หรือ 1362 นอกจากนี้ในที่ประชุม ผู้ว่าราชการจังหวัดตากได้มอบหมายให้แต่ละอำเภอไปสำรวจแหล่งน้ำที่จะใช้ดับไฟ เร่งจัดทำแผนผังพื้นที่ทะเบียน ค้นหาของป่าล่าสัตว์ เพื่อชี้แจงขอความร่วมมือในการควบคุมปัญหาดังกล่าวอีกทางหนึ่งด้วย
นายกเทศมนตรีนครแม่สอดต้อนรับคณะศึกษาดูงานจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดลำพูนค่ะ
ที่ห้องประชุมโกเมนชั้น 3 สำนักงานเทศบาลนครแม่สอด คณะผู้บริหารเทศบาลนครแม่สอดนำโดย ดร.เทิดเกียรติชินสรนันท์ นายกเทศมนตรีนครแม่สอด ให้การต้อนรับคณะศึกษาดูงาน จากองค์การบริหารส่วนจังหวัดลำพูนนำโดย นายนิรันดร์เหล่าไพบูลย์ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดลำพูน พร้อมคณะจำนวน 60 คน เดินทางมาศึกษาดูงาน การบริหารจัดการของทางเทศบาลนครแม่สอด ในการเป็นเขตพื้นที่พัฒนาเศรษฐกิจพิเศษตาก และการก้าวเข้าสู่ประชาคมอาเซียน โดยมีนายบรรเจิดลาวัลรัตนากุล นายกุลเครือวีระ รองนายกเทศมนตรี นายอิงครัตน์ตันติพงษ์สานติประธานสภา ที่ปรึกษานายก สมาชิกสภาเทศบาล ปลัด รองปลัดเทศบาล หัวหน้าฝ่ายกองงาน และพนักงานเทศบาลนครแม่สอด ร่วมให้การต้อนรับคณะศึกษาดูงานในครั้งนี้ ชายแดนประเทศไทยฝั่งอำเภอแม่สอดจังหวัดตากถือว่าเป็นประตูฝั่งตะวันตกที่สำคัญเป็นอย่างมาก ต่อการขยายตัวทางเศรษฐกิจของประเทศ ไปยังประเทศสหภาพเมียนมาและประเทศอินเดีย เพราะเป็นเส้นทางการขนส่งที่มีความสะดวกที่สุด ที่จะสามารถเดินทางเข้าไปยังกรุงย่างกุ้ง เมืองสำคัญทางเศรษฐกิจสำคัญของสหภาพเมียนมา หากมีการลงทุนและปรับปรุงด้านโครงสร้าง โดยเฉพาะระบบขนส่งจะทำให้ประตูของประเทศไทยทางฝั่งอำเภอแม่สอด สามารถขยายตลาดสินค้าของไทย ไปยังประเทศอินเดียและยุโรปได้ ในอนาคตอันใกล้ ดังนั้นทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดลำพูนโดยคณะผู้บริหาร สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัด และบุคลากรขององค์การบริหารส่วนจังหวัดลำพูน จึงได้จัดโครงการประชุมสัมมนาทางวิชาการ และศึกษาดูงานในพื้นที่อำเภอแม่สอด
ผู้ว่าราชการจังหวัดตาก ลงพื้นที่ตรวจท่าเรือ และคลังสินค้าชาย วางมาตรการกวดเข้มสิ่งผิดกฎหมาย รับวันหยุดยาวเทศกาลปีใหม่นี้ค่ะ
นายสมชัยหัตถยตันติผู้ว่าราชการจังหวัดตาก พร้อมนายสุทธาสายวานิชรองผู้ว่าราชการจังหวัดตาก นายธนยศปานขาวนายอำเภอแม่สอด และพันเอกไมตรีชูปรีชา รองผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจกรมฐานราบที่ 4 พร้อมเจ้าหน้าที่ทหาร ตำรวจ ฝ่ายปกครอง เจ้าหน้าที่ด่านศุลกากรและฝ่ายความมั่นคง ลงพื้นที่ตรวจความเรียบร้อย บริเวณท่าเรือและคลังสินค้า ชายแดน ริมแม่น้ำเมย พื้นที่บ้านท่าอาจตำบลท่าสายลวดอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก นายสมชัยหัตถยตันติผู้ว่าราชการจังหวัดตากกล่าวว่าสำหรับการลงพื้นที่ในครั้งนี้ เพื่อเป็นการตรวจความเรียบร้อยบริเวณท่าข้ามคลังสินค้า พื้นที่แนวชายแดนจังหวัดตาก ซึ่งมีอยู่กว่า 20 แห่งที่ติดริมแม่น้ำเมย ให้เกิดความปลอดภัยและมีการเข้มงวดกวดขันสิ่งผิดกฎหมาย ที่อาจอาศัยในช่วงเทศกาลวันหยุดยาว ในช่วงปีใหม่ เคลื่อนไหวเพื่อนำสิ่งผิดกฎหมายเข้าออกตามแนวชายแดน ทั้งนี้จึงได้มีการเน้นย้ำในการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ให้มีการเพิ่มความเข้มงวดมากยิ่งขึ้น พร้อมวางมาตรการในการดูแลความปลอดภัย และอำนวยความสะดวกแก่ประชาชน ที่จะเดินทางเข้ามาในพื้นที่จังหวัดตาก ในช่วงวันหยุดยาวเทศกาลปีใหม่นี้
ชมรมผู้สูงอายุชุมชนประชารักษ์จัดการประชุมประจำเดือนธันวาคม เดินหน้าส่งเสริมสุขภาพผู้สูงอายุค่ะ
ชมรมผู้สูงอายุเทศบาลนครแม่สอดร่วมกับคลินิกชุมชนอบอุ่น เทศบาลนครแม่สอด ร่วมกันจัดการประชุมผู้สูงอายุประจำเดือนธันวาคม ให้กับชมรมผู้สูงอายุชุมชนประชารักษ์ที่ทำการชุมชนประชารักษ์เขตเทศบาลนครแม่สอดอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก นายเสาศรีมูลรองประธานผู้สูงอายุ ชุมชนประชารักษ์พร้อมนายสมศักดิ์คงกล่อม หัวหน้าผู้สูงอายุชุมชนประชารักษ์ได้นำสมาชิกผู้สูงอายุร่วมกันจัดกิจกรรมเสริมสร้างสุขภาพประจำเดือน เพื่อร่วมพัฒนาระบบสุขภาพให้แก่ผู้สูงอายุในเขตพื้นที่ชุมชนเมือง ให้มีสุขภาพดีขึ้นอย่างต่อเนื่อง ทั้งทางด้านร่างกายอารมณ์สังคมและจิตใจ โดยกิจกรรมในช่วงเช้าของวันนี้ ได้มีการตรวจวัดความดันโลหิตสูงจากเจ้าหน้าที่คลินิกชุมชนอบอุ่น เทศบาลนครแม่สอด จากนั้นได้ร่วมกันไหว้พระสวดมนต์นั่งสมาธิ กิจกรรมร่วมขับร้องเพลงถวายพระพรเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช ทรงเจริญพระชนมายุครบ 88 พรรษา ในวันที่ 5 ธันวาคม 2558 จากนั้นเป็นกิจกรรมร่วมพบปะสังสรรค์กลุ่มสมาชิก เพื่อเปิดโอกาสให้ผู้สูงอายุได้พบประสบการณ์ใหม่ ได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกัน จนสามารถปฏิบัติตนให้ห่างไกลจากโรค และมีสุขภาพที่ดีขึ้นได้ตามลำดับ ในวันนี้ทางนางบัวไหลบุญส่งรองประธานชมรมผู้สูงอายุอำเภอแม่สอด เดินทางมาเป็นพี่เลี้ยงสัญจร ปิดท้ายด้วยการรับประทานอาหารกลางวันด้วยกัน
ผู้สูงอายุชุมชนสันต้นปินจัดกิจกรรมส่งเสริมสุขภาพ พร้อมประชุมประจำเดือนธันวาคมค่ะ
ณ อาคารที่ทำการชุมชนสันต้นปินเขตเทศบาลนครแม่สอด กลุ่มงานสาธารณสุขชุมชนโรงพยาบาลแม่สอดร่วมกับชมรมผู้สูงอายุอำเภอแม่สอด จัดประชุมผู้สูงอายุชุมชนสันต้นปินประจำเดือนธันวาคม โดยนายสุทินหมูถึง หัวหน้าผู้สูงอายุชุมชนสันต้นปิน และนายอนันต์จีคีรี ที่ปรึกษาชมรมผู้สูงอายุอำเภอแม่สอด เป็นผู้นำผู้สูงอายุในชุมชนสันต้นปินเข้าร่วมกิจกรรมโดยพร้อมเพรียง พิธีการเริ่มจากตรวจสุขภาพวัดความดัน โดยเจ้าหน้าที่กลุ่มงานสาธารณสุขชุมชนโรงพยาบาลแม่สอด และหัวหน้าผู้สูงอายุชุมชนสันต้นปินทำการจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยนำไหว้พระสวดมนต์นั่งสมาธิ และร่วมกันขับร้องเพลงสรรเสริญพระบารมี และเพลงราชสดุดี เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภูมิพลอดุลยเดช 5 ธันวาคม 2558 หลังจากการประชุมชี้แจงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ทางผู้สูงอายุชุมชนสันต้นปินร่วมรับประทานอาหารกลางวันด้วยกัน
เจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงรวบกลุ่มขบวนการลักลอบขนส่งรถข้ามแดนไปยังประเทศเพื่อนบ้านค่ะ
พันเอกไมตรีชูปรีชา รองผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจกรมฐานราบที่ 4 พร้อมด้วยพันตำรวจโทยุทธนัย ภาคพาชัย ผู้บังคับกองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่ 346 พร้อมเจ้าหน้าที่ทหารหน่วยเฉพาะกิจกรมฐานราบที่ 4 หน่วยเฉพาะกิจกรมฐานพรานที่ 35 ตำรวจตระเวนชายแดนที่ 346 และสถานีตำรวจภูธรแม่สอด ร่วมจับนายตาบูแลเอช ผู้ต้องหาหนึ่งในขบวนการลอบค้ารถข้ามแดนโดยผิดกฎหมาย ทั้งนี้พันตำรวจโทยุทธนัยภาคพาชัย ผู้บังคับกองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่ 346 กล่าวว่า ได้รับแจ้งว่าจะมีการลอบขนรถยนต์ข้ามแดนบริเวณเส้นทางเลียบชายแดนไทยพม่า ถนนทางเข้าไร่อ้อย ท้ายหมู่บ้านวังตะเคียนใต้หมู่ 7 ตำบลท่าสายลวด อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก เป็นเส้นทางที่มีการโจรกรรมรถยนต์และรถอื่นๆข้ามแดน ไปส่งขายในฝั่งพม่าที่บริเวณบ้านเยปู พม่า จึงนำกำลังประสานกับหน่วยงานความมั่นคง เข้าดักซุ่มเพื่อตรวจสอบ ซึ่งจุดซุ่มดังกล่าวอยู่ห่างจากริมแม่น้ำเมยประมาณ 100 เมตร สามารถสังเกตเห็นริมตลิ่งแม่น้ำได้ ต่อมา ได้มีรถยนต์คันดังกล่าวผ่านมาตามเส้นทางที่เจ้าหน้าที่ได้ซุ่มอยู่ และกำลังจะขับมุ่งหน้าไปทางลงตลิ่งริมแม่น้ำเมย โดยมีเรือแพมาเทียบตลิ่ง เมื่อรถยนต์คันดังกล่าวผ่านมาถึง เจ้าหน้าที่ชุดจับกุม จึงได้แสดงตัวโดยให้สัญญาณด้วยไฟสปอตไลท์และไฟฉายเพื่อหยุดรถและตรวจสอบ และได้แสดงความบริสุทธิ์ใจในการขอตรวจสอบ ผลการตรวจสอบเบื้องต้น พบนายตาบูแลเอช ทราบชื่อภายหลัง ขับขี่มาคนเดียว โดยรถยนต์คันดังกล่าวเป็นรถยนต์บรรทุกส่วนบุคคลยี่ห้อ อีซูซุสีดำ ติดแผ่นป้ายทะเบียนผอพึ่งบอใบไม้ 9358 ขอนแก่น ส่วนป้ายภาษีเป็นของทะเบียนบอใบไม้ต่อเต่า 6254 นครสวรรค์ ซึ่งลักษณะมีพิรุธ เจ้าหน้าที่จึงขอตรวจสอบภายในรถ ไม่พบเอกสารใดๆที่เกี่ยวข้องกับรถยนต์คันดังกล่าวแต่อย่างใด และจากการค้นตัวไม่พบสิ่งผิดกฎหมาย จากการสอบถามนายตาบูแลเอช สามารถพูดฟังภาษาไทยได้ รับว่าเป็นรถที่ตนกำลังจะนำข้ามฝั่งที่ช่องทางธรรมชาติตรงข้ามบ้านเยปูพม่า โดยไปรับรถจากนายยุทธไม่ทราบชื่อ สกุลจริง ราษฎรหมู่ที่ 7 บ้านวังตะเคียนใต้ ตำบลท่าสายลวด อำเภอแม่สอด ที่บริเวณถนนภายในหมู่บ้านวังตะเคียนใต้ เพื่อขับมาส่งที่ช่องทางท่าข้ามธรรมชาติ ตรงข้ามบ้านเยปูพม่า ได้รับค่าจ้างในราคา 500 บาท จากนายยุทธและนายตาบูแลเอช รับว่าได้นำรถข้ามฝั่งไปยังประเทศพม่ามาแล้วหลายครั้ง ที่ช่องทางดังกล่าว และจากการตรวจสอบเอกสารบัตรประจำตัว พบเพียงหลักฐานบัตรประจำตัว เกเรนเนชั่นแนลยูเนียน จากนั้นเจ้าหน้าที่จึงควบคุมตัว นายตาบูแลเอช และนำรถยนต์กลับมาตรวจสอบจากการตรวจสอบหมายเลขเครื่องยนต์ ป้ายทะเบียนที่ติดมากับตัวรถ และป้ายภาษีทราบว่าไม่เกี่ยวข้องกันแต่อย่างใด เจ้าหน้าที่จึงได้ยึดรถยนต์คันดังกล่าวไว้เป็นของกลาง และแจ้งว่าต้องถูกจับกุม โดยแจ้งข้อกล่าวหาว่า พยายามนำหรือพาของที่ยังไม่ได้เสียภาษี หรือของต้องจำกัด หรือของต้องห้าม หรือของที่ยังไม่ได้ผ่านศุลกากรโดยถูกต้อง ออกนอกราชอาณาจักร และบุคคลต่างด้าวเข้ามาอาศัยในราชอาณาจักรไทย โดยไม่ได้รับอนุญาต โดยนายตาบูแลเอช รับสารภาพตลอดข้อกล่าวหา ด้านพันเอกไมตรีชูปรีชา รองผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจกรมฐานราบที่ 4 กล่าวว่า เจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคง จะมีการเพิ่มความเข้มงวด ในการลาดตระเวนพื้นที่ชายแดน เพื่อเป็นการป้องกันปราบปราม กลุ่มขบวนการกระทำผิดกฎหมายทุกรูปแบบที่มีการเคลื่อนไหวในพื้นที่
มหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชรแม่สอด ต้อนรับคณะศึกษาดูงาน จากมหาวิทยาลัยเดกอน University ประเทศเมียนมาค่ะ
ที่ห้องประชุมทับทิม มหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชรแม่สอด ผู้ช่วยศาสตราจารย์รัตนารักการ รองอธิการบดีฝ่ายบริหาร และการจัดการภายนอกมหาวิทยาลัย นำคณะผู้อำนวยการและข้าราชการ เจ้าหน้าที่มหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชรแม่สอด ให้การต้อนรับคณะศึกษาดูงานจากเดกอน University ประเทศเมียนมา ที่นำโดย ดร.คินอองแดน อธิการบดีเดกอน University พร้อมคณะอาจารย์และนักศึกษาจำนวน 12 คน โดยมีกำหนดการเดินทางมาศึกษาดูงานในระหว่างวันที่ 19-23 ธันวาคม 2558 จากนโยบายของมหาวิทยาลัย สนับสนุนการพัฒนาทักษะทางวิชาการ และวิชาชีพที่เป็นความร่วมมือระหว่างนักศึกษา อาจารย์หรือบุคลากรกับมหาวิทยาลัย ในกลุ่มประชาคมอาเซียน ซึ่งได้มีการลงนามความร่วมมือกับเดกอน University สาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมา จึงได้มีการแลกเปลี่ยนด้านข้อมูลทางวิชาการ และศิลปวัฒนธรรมซึ่งกันและกัน ของสถาบันมาโดยตลอด เพื่อการพัฒนาด้านการศึกษาให้กับเยาวชน ในพื้นที่อำเภอแม่สอด และพื้นที่ใกล้เคียง ให้พัฒนาเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนต่อไป
กะเหรี่ยง DKBA ฉลองครบรอบการตั้งกองทัพครบ 21 ปี ในปีนี้มีพลตรีณเขามวยเข้าร่วมงานด้วยค่ะ
ที่บ้านโซซีเมียม ฐานที่มั่นใหญ่ของกองกำลังทหารกะเหรี่ยง DKBA กลุ่มโกทูบอ บริเวณชายแดนไทยพม่า ตรงข้ามบ้านมอเกอร์ไทย ตำบลวะเล่ อำเภอพบพระ จังหวัดตาก กองกำลังทหารกะเหรี่ยง กลุ่มโกทูบอ ซึ่งเป็นกองทัพกะเหรี่ยงกู้ชาติ ภายใต้การนำของนายพลนักขมวย ได้จัดงานพิธีฉลองครบรอบ 21 ปี ในการประกาศเป็นกองกำลัง DKBA เมื่อปีพุทธศักราช 2537 และในงานเดียวกัน ทางกองทัพ DKBA ได้จัดงานฉลองวันปีใหม่กะเหรี่ยงด้วย โดยในงานนี้มีพลตรีนักขมวย ผู้บัญชาการกองทัพกะเหรี่ยง DKBA เป็นประธาน นอกจากนี้ยังมีนายพลชิตตู่ผู้นำกองกำลังกะเหรี่ยง BGF เข้าร่วมในงานครั้งนี้ด้วย และมีชาวกะเหรี่ยงแต่งกายด้วยชุดประจำชาติ จากพื้นที่ต่างๆ ไปร่วมงานราว 1,000 คน ขณะที่ฝ่ายทหารแต่งเครื่องแบบเต็มยศ และมีการเดินสวนสนาม รวมทั้งการแสดงศิลปะวัฒนธรรมชนเผ่ากะเหรี่ยง การแข่งขันชกมวยคาดเชือก การจัดงานเลี้ยง การจัดงานดังกล่าว ฝ่ายกะเหรี่ยง DKBA ได้เชิญชนกลุ่มน้อยทุกกลุ่ม รวมทั้งตัวแทน และผู้นำกองทัพรัฐบาลเมียนมาในระดับพื้นที่รัฐกะเหรี่ยงด้วย โดยในวันนี้จะมีกิจกรรมของงานปีใหม่ทั้งวัน
หมดเวลาของการติดตามรับชมข่าวแล้วนะคะในช่วงนี้ ท่านผู้ชมทุกท่านสามารถติดตามรับชมข่าวได้ใหม่ในช่วงเวลาต่อจากนี้ค่ะ 8 นาฬิกา 12 นาฬิกา 15 นาฬิกา 18 นาฬิกาและสุดท้ายในช่วงเวลา 21 นาฬิกาค่ะ สามารถติดตามรับชมข่าวย้อนหลังกันได้ทาง Facebook สำนักข่าวนครแม่สอด ดิฉัน นางสาววรภาพลุตัน ขอจบการรายงานข่าวแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ